ไอ้เหี้ยนี่บนหัวแน่ๆเลย นี่กระเป๋า อะไรอะสเตวิทผีตอนอีพิกไทม์ได้ไหมตอนหน้าตัดสินโอ้โหไอ้เหี้ยแค่ชื่อกูก็จะร้องไห้แล้วไอ้สัตว์
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับ
พี่ชายผมดูพี่มาจะ2
เต้อัพซ่าครับ
ปีแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
ผมมีความฝันหนึ่งอยากขอกับพี่ได้ไหม
ได้อยู่แล้วน้องชาย
ไม่ขออะไรมากเลย
กอดใช่ไหมกอด
ทำให้น้องคนนี้ได้ไหมพี่ชาย
ได้ มากอดมา
น้องอยากเห็นพี่ออกโหนกระแสสู้หนึ่งต่อกับพี่หน่วงอะครับ
ครับพ่อมึงอะครับ ขอบคุณเต้อัพซ่าครับซับใหม่ผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับรับหน่วยธนาฮะขอบคุณมากครับลาตีน้อยลาตีนานอยู่ด้วยกันไปนานนะครับขอบคุณครับแล้วผม เอเอไอไอ ไอตามันสักเหรอ เหรอไอตามันสักเหรอ ไอเหี้ยไม่เจ็บเหรอวะ กูยังเจ็บเลยนะ กูไม่เห็นมันไปต่างประเทศสักทีวะเนี่ยมันบอกมันจะไปต่างประเทศไม่เหรอวะ อะไรวะมันบิดคนดูวะเนี่ย <coughs> แต่มันคงเป็นไปบ่ได้ ไอ้ คนอย่างอายก็คงสู่ใคร บ่ได้ ก็อายเป็นคนบ่ดีบ่สมศักดิ์ศรีมาก็มาลีตะโมตะโมตะโมตะเกออะโดตะโมตะโลตะไคไอ้ก็เกิดเขาบ่ได้หรอกเทียบกับ ไหนอะอ๋อ สักว่าอะไร สักคำว่าอะไร
โอเคครับ
ด่าไอ้เหี้ยทินหน่อย เฮียขอแบบแรงแรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
คิง
แรง
วิญญาณ
อะไรอะ
ไม่ได้หรอก 30
แม่แหม่มขั้นสอง
เฉลิมพลเหรอ
30แรงไม่ได้หรอก
ฝากบอกพี่ช่างให้ถมขาวลงจักแร้หน่อยครับ
แม่มึงอ่ะฝากบอกพี่ช่างถมข่าวรักแร้หน่อยครับโอ้โห
ตั้งแรกกูดำปะวะ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่
ตาถอดเสื้อกูมีอารมณ์จัดช้างน้อยกูโด yes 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 yes
มันสักมันไม่ได้ใหญ่อะไร
อีเหี้ยปิดกล้องเนี่ย
มันสักไม่ได้ใหญ่อะไรแชท น้องน้องเขาสักไม่ได้ใหญ่อะไร แต่กูบอกเลยว่าเดี๋ยวกูจะไปสักรอบใหม่ เดี๋ยวกูจะไปสักรอบใหม่ เต็มแขนนี่ตั้งแต่นี่ ลามมานี่ ยันคอนี่ ลามมาหน้า ไปหลังนี่ หามง่ามตูด ลงขา มีชื่อเสียง พ่อแม่สบาย และกูจะไม่ร้องซักแอะเลย เพราะกูเป็นลมตั้งแต่เห็นเข็มละ ฮะ วันนี้อุ้ย อันนี้มันท็อปบอสเขามาโหนกระแสนี่แชท เห็นปะ อุ้ยโหนกระแสเขามาว่ะ ดูแล้วครับดูแล้วครับดูตาแล้ว คิงเฉลิมพล ตัวเล็กๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้แบบเป็นแบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นน้องชาย ไอ้นั่นเป็นคนบ้านี้ พี่ว่ามันจะร้องไห้ไหมครับไอ้ตาโอ้โหไอ้ตามจะร้องไห้ได้ไงอะข้างหลังมันสัก พระพิฆเนศ ตัวยังใหญ่ นะ
วันนี้มาวินไปแวะร้านซักมา เพราะตั้งใจว่าจะให้ซักรูปพี่ตี สตรีมเมอร์ที่มาวินรักและเคารพ แต่ซักเสร็จก็ต้องสงสัยว่าทำไมช่างซักรูปฮีเอมาให้ซักมาที่สองฮีเอทั้งหน้าฮีเอและฮีเอมาเขาบอกตรงปกแล้ว
ผกแล้วพ่อมึงอะ คนพ่อมึงอะ ทีเอสเหรอโอเค
พี่ตีดูนายอาร์มไหมตอนเพจเจอร์ระเบิด
เสร็จเจอระเบิดได้ครับ
Channel switched.
ครับผม
ทำอะไร
อ้าวไม่ทำไรก็เพิ่งรู้ว่าไม่มีใครอยู่วันนี้
อ๋อวันนี้หยุดเขาหยุดกัน
เออไม่รู้เอามาปกติ
อันนี้ฟังตัวเต็มให้หน่อยเดี๋ยวเสร็จละ 100%
ไม่ให้เปิดเสียงหรือว่าอะไร
ปิดเสียงปิดเสียง
เอ้า
ว่ามึงรอดีกว่า
จะสักอย่างนั้นอย่าง
อ่ะรอได้
รอ
นี้
รอได้
คราวนี้ก็นอนให้พอกินให้พอดีละเดี๋ยวร้องอีก
ดีกว่ารอไอบีเสร็จ รอลงเลยมึงจะได้เรียกดีกว่า
รุ่นนี้กิน
ได้ครับ
เออ
เผ็ดได้หรือ ยังพี่ชาย
User left your channel.
ขอ ลายแล
Sound muted.
บๆนะ
เขาพูดเฮียอะไรวะไอสัตว์ตะเกีย อยากรู้ว่าบอสพอ
ก่อนหรือรู้แล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะฮะวันนี้มีคุณล่านะฮะสวัสดีคุณล่าครับ